เกมผีเด็กๆคนที่กลัวเกมผีเหลี่ยมๆคือคนที่ติ๋มซึ่งใจเราไม่ติ๋มไปใครมีเบอร์แอดมินปะโทรไปหาแอดมินที่บอกว่าแบบเอาผีมาแกล้งช่องนี้หน่อยวะอยากโดนวะ ไอ้ยา มันไม่น่าจะมีแมงมุม2อันติดทุกคนนะเพราะว่ามันออกมาละ ไอ้เขียวมา stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมใจเราเช่นเคยนะครับผมและอย่างที่เห็นนะครับว่า stream แรกของปีมันไม่ใช่ stream แบบติ๋มติ๋มมันไม่ใช่ stream แบบคนขี้กลัวเราจะเริ่มต้นปีด้วยความเก่งกล้าสามารถเราจะมา solo Doors แบบตึงๆคนเดียวให้จบไม่จบไม่ลง stream นี่ไงเขาเรียกว่าเตรียมคลิปแกล้งตกใจสำหรับปี 2023 เลยครับ พี่วนมาเกมนี้เอาให้มันจบไงคือเราอยาก challenge ตัวเองอยู่แล้วไงอยาก challenge ตัวเองอยู่แล้วว่าเราอยากให้มันจบคนเดียวเอาถามจริงนะมีใครเล่นคนเดียวจบแล้วบ้างมีปะไม่น่ามีนะมีครับคน speedrun 14 นาทีไม่น่าเป็นไปได้โซโล่14 นาทีเป็นไปไม่ได้นะกูเล่นคนเดียวกูยังล่อไปเกือบชั่วโมงเล่นเป็นทีมอะ14 นาทีบ้าไม่ใช่โปรชัวร์เอ้ยแต่ทุกคนเห็นนี่หรือยังเห็นชุดหรือยังดูชุดก่อนนะครับดูชุดความเซ็กซี่
โฮโฮวันนี้ฉันจะมาทำการตบผี100 ประตู ไอ้ศัตรูตัวก่อนที่ฉันไปตบที่พีระมิดเนี่ย มันรู้สึกว่าน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเตรียมดูความสามารถของฉันได้เลยไอ้พวกผี
ระดับใจเราต้อง take เดียวจบอะทุกคนคิดว่าเรากี่รอบถึงจบผมดูจากประสบการณ์นะผมคิดว่ารอบเดียวจบนี่แล้วตอนนี้บัตรเครดิตรูดได้แล้วบัตรเครดิตกูรูดได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อเกิดใหม่ได้แต่มันถ้าเราซื้อเกิดใหม่เนี่ยมันจะดูติ่มเกินเพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อเกิดใหม่แล้วกันโอเคปะผมจะไม่ซื้อเกิดใหม่โอเคไหม10 รอบก็เกินไป10 รอบนี่คือเราพี่ดูกากกันเลย50 รอบโอ้โห50 รอบกูคงไม่เล่นแล้วแหละนะถ้ากูยังทนเล่นขนาดนั้นเนี่ย
ได้เวลาไปตบผีกันแล้วสินะ
Let's go ขอให้ปี 2023 เป็นปีที่ดวงดี Let's go ปาดาปาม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  ทำคอนเทนต์ดีกว่าทำคอนเทนต์เปิดทุกตู้ที่มีเอาเปล่าเปิดทุกตู้เปิดทุก gate ที่มีกูอยากจะเจอแจ็คจังวะอ๋อมันไม่มีอ๋อมันวิ่งไม่ได้นี่หว่าใช่ป่ะโอเคครับไปครับ Spider Sense ของผมเตือนว่าน่าจะงานงอก น่าจะงานงอกนะ เปิดมาเจอตัวเขียวแล้วก็เกินปุยเอ้ยเปลี่ยนภาษาก่อนเปลี่ยนภาษาก่อนโอเคสวยครับแรกๆมันน่าจะเจอสักประมาณด่าน8ทุกคนนะผมด่านแรกๆไม่น่าเจอนะผมอยากให้แอดมินแกล้งโอ้แอดมินไม่น่าแกล้งหรอกผมเพราะแอดมินน่าจะกลัวผมไง โอเคโอ้แต่จะมานั่งกดเข้าทุกตู้ก็ดูปวดหัวนะไปเลยเลยเชี่ยทุกคนทำไมกูรู้สึกขนมันลุกเองวะมันรู้สึกมันเสียวสันหลังแปลกๆอ่ะใช่ปะมันเล่นคนเดียวอ่ะคือปกติมันจะแบบเอ้ยไอ้ไบไอ้ใจเราเอ้ยอย่างกูเอ้ยอย่างนี้เอ้ยอย่างนั้นเอ้ยอันนี้แบบ ไม่มีอะไรไปคนเดียวนะ ไปคนเดียวนะเราทำได้ เราทำได้รู้สึกมันหวั่นๆมันไม่ได้ติ๋มเว้ยเขาเรียกแค่คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ชอบลองที่ต้องอาเพื่อนฝนตกอะไรขนาดนั้นต้องถามพี่เสกโลโซผมเพราะวันที่ฝนตกต้องไหลลงที่หน้าต่างใครมีเบอร์แอดมินปะโทรไปหาแอดมินนี่บอกว่าแบบเอาผีมาแกล้งช่องนี้หน่อยวะอยากโดนวะ ไอ้ยา เอาผีมาแกล้งช่องนี้หน่อยวะอยากโดนวะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
ไอ้ยา กูเพิ่งประตู8เองไอ้ กูเพิ่งเปิดประตู8เองแม่มุมเล่นกูแล้วไอ้ ที่วายผ้ามานี่ไม่ช่วยเลยเลยเหรอไอ้น้ำลายไหลเลย โอ้ กูก็ว่ากูได้ยินเสียงอะไรแบบแก๊ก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 เป็นไงทุกคนเนียนไหมเนียนแล้วลูกเพจชอบไปกินลูกเพจขำมาหมดแล้วขำกันขำกันเอ้ยกุญแจมาขำกันเข้าไปขำกันเข้าไปมีความสุขไหมทุกคนมีความสุขไหมนี่แหละครับผมของขวัญปีใหม่ของผมนะครับนี่ที่ผมให้ทุกคนนะโอเคไหมกรีดแรกของปีนี้นะครับเดี๋ยวสิ้นปีเรามาดูฉากนี้กันใหม่นะทุกคนนะครับสิ้นปีมาดูฉากนี้กันใหม่นะโอเคหาของหาของหาของโอเค มันไม่น่าจะมีแมงมุม2อันติดทุกคนนะเพราะว่ามันออกมาละ โอเค มันไม่น่าจะมีแมงมุม2อันติดทุกคนนะเพราะว่ามันออกมาละ เกมมึงเกลียดอะไรกู มึงเกลียดอะไรกู กูมึงจะพูดเมื่อกี้กูอยากเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยกูเปิดปีได้อย่างนี้ได้ยังไง ไม่ทุกคนคือทุกคนคุยกับผมก่อนคือมันมีคนดวงซวยเท่าผมปะต้องเปลี่ยนคำพูดมันมีคนดวงดีเท่าผมไหมถามจริงมึงอยู่ภายในด่านเดียวมึงเจอแมงมุม2ตัวคนเดียวใช่เหรอวะกี้2ของปีGM มาปะวะทุกคนรู้ป่ะตอนแรกที่ผมได้กุญแจตอนที่ผมได้กุญแจห้องนู้นนะผมคิดในใจเลยนะกูไม่ต้องมาห้องนี้หรอกกูไปเลยดีกว่าว้ายปิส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  แอดมินดูอยู่หรือเปล่าเปิดทุกอันก็ต้องเจอแมงมุมไม่มันไม่จริงนะเล่นกับพวกพี่อังพี่จอยอะอะไรเงี้ยเขายังไม่เจอกันเลยไม่กูเจอคนเดียวอะไอ้เชี่ย ปิดปิดมึงอะมึงจะมามึงก็มากูเริ่มหงุดหงิดแล้วสัส ว้ายเหี้ยมึงมารวมกันไปแล้ว ไอ้มันมารัวเกิน อะไรอ่ะกูยังไม่ได้หายใจเลยมึงมาอีกแล้วอ่ะ ไอ้กูด่านสิบกูตายแล้วอะไรเนี่ยเอาใหม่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 ไม่เมื่อกี้มันเกิดจากการที่เราอ่ะยังปรับตัวไม่ทัน เรายังปรับตัวไม่ทันทุกคนเอาใหม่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 มันเป็นกูสู้ชีวิตเกินไปปะถามจริงนะตั้งแต่แบบคนอื่นอ่ะเคยไปดูแบบเกมดอช่องอื่นอ่ะมันลำบากเท่ากูไหมมึงบอกกูทีนี่มันลำบากเท่ากูไหมทำไมตอนเล่นกับเพื่อนมันไม่เห็นจะมีเสียงกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กเลยอ่ะ ว้ายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะประตูห้าประตูห้ากูเจอตัวม่วงอะไรเนี่ยอะไรอะ อะไรอะ ไปถึงฮ่องกงเลยนะผมไม่ขอพรนะประตูห้าเจอตัวม่วงแล้วอะเคียมันทำไมอะกูผิดอะไรอะ กูผิดอะไรอะ ไอ้เดินเร็วเกินอะดวงกูมันดีเกินไปปะวะหรือว่าคำว่าขอให้ดวงดีของคนที่เราขอกับเรามันไม่ตรงกัน ROV ยังทัน ทุกคนรู้ป่ะตอนผมเล่นกับเพื่อนอะผมคิดในใจนะดอแม่งเป็นเกมที่แบบแม่งไม่ยากเลยเว้ยแม่งง่ายมากเว้ยเชี่ยแต่พอมาเล่นคนเดียวมันเกินไปป่ะเกมมันอะเล่นคนเดียวมันเหงาเว้ยทุกคนไม่ได้กลัวผีนะคือเหงาเอออะไรกูยังไม่ได้เปิดเลยมันเปิดได้ไงวะเนี่ย ขอทำไมขอทำไมกูมาแล้วขอทำไมขอทำไมไอ้น้อง เดี๋ยวนะมึงมาไวไปป่ะ เฮ้ยมึงเปิดประตูอีกนะมาแล้วอะ เฮ้ยเกินเฮ้ยมาไวเกินมาไวเกินคุณกำลังจับตาดูผมอยู่หรือเปล่าครับคุณ GM ครับคุณกำลังดูผมอยู่หรือเปล่าไม่ตอนนี้ต้องบอกว่าพี่หลอนกับทุกอย่างแล้วณตอนนี้กับทุกอย่างจริงๆขอให้ไม่เจอความมืดอะเฮ้ยเชี่ยสิ่งอะไรวะ โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้มันไม่มี jump scare มันไม่มี jump scare ไม่กล้าเปิดแมงมุมเลยจะเจอไหมอะ ตู้นี้ตู้เดียวพอตู้เดียวพอตู้เดียวพอไอ้น้องโอเคทุกคนขอสมาธิก่อนนะแป๊บนึงครับเกมผีเด็กๆคนที่กลัวเกมผีเหลี่ยมๆคือคนที่ติ๋มซึ่งใจเราไม่ติ๋มไป เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมีแมงมุมไว้ทุกคนผมจำได้มีแมงมุมบ่อยมากไม่ก็ไอ้ปิสปิสปิส เฮ้ยหัวชาวะเนี่ยหัวชาวะหัวกูชาวะหัวกูชาวะหัวชาวะทุกคนเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะโอเค เอาผ่านผ่านชิวผ่านชิวผ่านชิวโอ้โหห้องนี้ เฮ้ยกูดูไอ้แจ็คมา เฮ้ยไม่มีอะไรวะเฮ้ย เล่นต่อไป เล่นต่อไป โอเคโอเคนิ่งไว้ผ่านแค่รัสตัวเดียวโอเคสวยครับโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ครับทุกคนเราไหวอยู่ฮะกูไม่ได้ไขกูใช้ดีไขออกไว้โง่ ว้า มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อมืดตื้อทำไมมันมืดไปหมด เฮ้ยพี่เจ้าเอาเด้เอาเด้เอาเด้ตอนนี้บอกเลยนะว่าเกจการป้องกันของผมเนี่ยทะลุหลอดแบบประหลอดแตกติ๋มอะไรวะขนาดนี้บอกติ๋มมาโหลไว้ค่อยกินอีกรอบนึงค่อยด่าติ๋มได้ปะล่ะ ว้ายโอ้เอาสไลด์สไลด์โอเคสไลด์ใจเย็นนะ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 อุ้ยบอลแล้ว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 มา มามามา อุ้ยลูกกระตาเต็มไปหมด เอ้ยพี่เคยพูดไว้ใครมันจะกลัวผีเหลี่ยมๆแมงมุมมันไม่เหลี่ยมแมงมุมมันกลมไงเป็นข้อยกเว้น ใครจะไปตายบอลโง่ๆกันวะ ไป เออตื่นครับใจร้าวตื่นนะครับน้อง ขวา หักสุด เฮ้ยคือแบบขอตึงกว่านี้เลยหรือเปล่าผู้ที่ตายมันเด็กน้อยเท่านั้นยังไม่รู้กันอีกหรอว่าไอ้รอบแรกอ่ะคืออยากเรียกรอยยิ้มให้ลูกเพจเท่านั้นนี่แต่เล่นมารอบนี้มีตกใจสักรอบยังมีตกใจสักรอบหรือยังไม่มีเลย อ่ะให้ทีหนึ่งให้ทีหนึ่ง ว้า เอาละดวงกูเริ่มไม่ดีแล้ว ฮะเดี๋ยวก่อนนะกูต้องมาจัดกรอบรูปโดยที่มีไอ้ตาสีม่วงด้วยนะโอ้ my god โอ้โหสวยเกินไอ้เหี้ย ไม่ได้ยังไงอะโอ้โหแล้วกว่ากูจะหาเจอไม่ไรเคียบ อันนี้คอจะหักกันนะคอกูจะหักแล้วนะ ไป โอ้ยดวงดีเกินขอบคุณที่ดาวเกมด้วยครับใครอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแม่งแบบห้ามมองตรง quest ที่เราต้องมองบ้าปะ เฮ้ย50แล้ว50แล้วเอาวะเอาวะเอาวะ เอ๊ะแล้วกูเล่นคนเดียวเนี่ยนะกูเล่นไอ้นี้คนเดียวเนี่ยนะไป สวยแล้วกู โอ้ย โอ้ยเชี่ยด่านนี้กูลืมนึกด่านนี้ไปเลยทุกคน โอ้ my god โอ้ my god อันนี้มันยากไปทุกคนอันนี้มันยากไปเพราะว่าสมมติเราซ่อนในตู้ใช่ไหมเราไม่เห็นใครไงทุกคนประเด็นอะ โอเคโอเค นิ่งไว้นิ่งไว้จ้ะนะ ผีติมติมผีติมติม ปิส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 หาป้ามงอะกูด่านบอสมึงจะมาปิสใส่กูอีกแล้วกูชกให้ด้วย เฮ้ยมันมาแล้ว บางทีผีมันก็ดูเหมือนโง่นะแต่บางทีมันก็ดูฉลาดเกินนะ โอเคไปละมันไปละ โอเค โอเค เหมือนจำได้ว่ามันจะมีจุดบั๊กก็คือจุดออกใช่ปะหนึ่งคือดาวโอเคเรายังไม่ได้ดาวเลยเฮ้ยเราไม่ได้อะไรเลยนะสักอันเลยนะ เฮ้ยเจอแล้วสันหนังสือสีเขียวเห็นปะเห็นสันเขียวปะ โอเคนิ่งไว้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 ไหวไหว ไหวชิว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 โอเครูปดาวอะรูปดาวมาทุกคนรูปดาวมา9อ่ะเราได้9นะช่วยดู9ด้วยนะ9 9 9 9ไปเดินไปดิมึงอย่ามาฉลาดอย่างนี้มึงอย่ามาฉลาดอย่างนี้โอเคทุกคน9 9 2 2โอเคสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนไป9 9 2 2 9นี่เป็นความหมายที่ดีนะคนแปลว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้ายังไงล่ะพี่ ไอ้ทำไมมันเห็นนะทำไมมันเห็นนะทำไมมันเห็นนะสรุปคือมึงไม่ได้ใช้หูฟังหรอวะหรือมึงใช้จมูกดม โอเคมันไปข้างบนมันไปข้างบนนะเราต้องรอมันลงล่างก่อน9 9 2 2 1 เย้ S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  บอกแล้วเกมเนี่ยมันโซโล่ไม่ยากไอ้น้องเกมผีเหลี่ยมเหลี่ยมโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงมา เตรียมเจอเขียวถ้าเจอเขียวบอกเลยนะว่าเราดวงดีจริงนะถ้าเจอรอบเนี้ยแต่ผมว่ามันอาจจะเจอแมงมุมก่อนก็ได้ ไอเนี่ยกูพูดเลยนะไอ้ที่ยังไงก็เจอแมงมุมอันนึงอะพูดเลยกล้าพูดเลยเดี๋ยวมาดูว่าใจเราจะนิ่งพอหรือเปล่า ไอ้ห้องนี้กูไปก่อนเลยครับกูไปครับกูไม่เปิดกูเปิดกูโดนชัวร์เปิดกูโดน1,000,000% กูไม่เปิดเปิดกูโง่แล้วห้องเนี้ยเปิดก็ แล้วก็แล้ว เฮียอะไรอะไกลเกิน ไป ไม่ได้ไม่ได้ไฟจะหมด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 ไฟตัว ไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อกี้เป็นการเปล่งเสียงเหมือนคาราเต้แบบโอสโอสอะไรอย่างนี้ไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจเมื่อกี้ไม่ได้ตกใจเป็นการแบบคาราเต้แบบ เพิ่งดู Alice in Borderland มาไงแบบอะไร เหมือนแบบเหมือนคน donate ตอนเนี้ยเหมือนรอจังหวะที่แบบกำลังมืดๆแล้วกดส่งมาผมว่าเชื่อปะมันจะต้องตอนเนี้ยมันจะต้องมีคนหนึ่งเว้ยสักคนหนึ่งที่กดเลข donate แต่ยังไม่กด enter ส่งแบบไม่รอส่งแบบจังหวะที่แบบกำลังเผลอๆกด enter ปุ๊บจังหวะเป๊ะอย่างนี้แน่นอนตกใจจนไฟแช็กกูหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย70แล้ว เฮ้ยแต่ต้องมีไฟทุกคนไม่มีไฟไม่ได้นะเราต้องเป็นคนมีไฟนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสินะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เสียงอะไรทุกคนเมื่อกี้มีเสียงปิสแล้วมีเสียงเดิน ตอนนี้เซ็นเซอร์ warning ผมนี่ระดับสูงสุดนะครับ ตอนนี้ปรับระดับสูงสุดนะครับ คือเข้ามากูชกเลยนะ กูปาเมาส์ก่อนเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินแถวนี้มันต้องมีของแล้วมั้งนี่มันจะไม่มีของเลยเหรอวะ ใจร้ายไหมปะแล้วมึงทำด่านนี้ไปทำบ้าแล้วเนี่ยพี่จะไปซื้อหูฟังที่ไหนครับ จะซื้อตามของเขาดีจริง ตอนเนี้ยถ้าอยากจะซื้อหูฟังเนี่ยอย่าซื้อด้วยเหตุผลว่าหูฟังเสียงดี ให้ซื้อว่าทำไมกูขว้างหลายทีมันยังไม่พังอีกนะครับ ไป ไฟหมดไอ้ แล้วกูจะหาอะไรเจอแล้วไฟหมดไอ้ แสงสว่าง วู้ หายใจไว้หายใจลึกไว้หายใจลึกไว้ไฟแช็ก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  โอเคลัชมาเอาแล้วลัชมาแล้วมันก็มืดอีกกันดิ ไม่เห็นแล้วตากูบอดแล้วบอดหมดแล้วตากูเนี่ยไฟแช็กเฮ้ยขอเลยไฟฉายอะไรก็ได้เชี่ยเทียนไขดีมันมีซื้อไหมมันมีซื้อปะไม่มีซื้อด้วย เราไม่ต้องมีไฟแช็กก็ได้ครับเพราะเราตึงเหมือนไม้ขีดไฟเชี่ยดูอายุโอเคไหมเนี่ย อุ้ย เจอบอสโอเคโอเคโอเคไม่พึ่งไฟอันนี้ไม่พึ่งไฟมา อ้าวไม่ใช่บอสหรอไม่บอกตกใจนี่ไม่รู้เลยเนี่ย แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยดูด้วย เฮ้ยประตูไปได้กี่เฮ้ย โอเค ไม่เจอลูกตาจะไม่เจออะไรอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกมันแค่หลอกมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกมองต่อยไปเลย โอเคมา เราจะผ่านทุกคนเราจะผ่านไปจบ100มาเลยไอ้ผีหน้าโง่ ไป โอเคไปขวา ขวา เราใช้แค่หางตามองทุกคนซ้าย ขวากลาง สมาธิ ขวา ขวา ซ้ายสุด อ้าว Yeah! I'm a god of door I'm a god of door รออะไรอ่ะชมสิครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
เฮ้ย
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
เฮ้ยตึงไปมุ้ยแม่สมแล้วที่เราดอใหญ่เนาะอันนี้ถ้าเราดอไม่ใหญ่เราไม่ผ่านนะใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคน93ละตอนนี้ทุกคนครับ พนมมือพนมมือพนมมือก่อนอันนี้พนมมือก่อนพูดพร้อมกันขอให้ไม่เจอไอ้เขียวขอให้ไม่เจอไอ้เขียวขอให้ไม่เจอไอ้เขียว ไอ้มืดอีกละ โอ้โห ไม่เจอไอ้เขียวแต่กูเจอความมืดนี่กูอยู่กับปีศาจความมืดเชนซอแมนไหมเนี่ย ไอ้เขียวมา โอเค โอเคไป รอดจากไอ้เขียวเรารอดจากไอ้เขียวทุกคนเรารอดจากไอ้เขียวเชียร์โคตรตึงตึงจัด โคตรตึงตึงจัดเยี่ยโอ้99 99ครั้งแรกทุกคนครั้งแรกแล้วแบบสมพรปากมากกูบอกว่ากูอยากเจอไอ้เขียวกูเจอไอ้เขียวทันทีแต่กูรอดทุกคนกูรอดกูรอดทุกคนครับส่งเสียงเชียร์คอมเมนต์เชียร์กันด้วยเราจะผ่านภายใน1 ชั่วโมง โอเคเดี๋ยวท่องก่อนเดี๋ยวท่องก่อนเดี๋ยวท่องก่อนเปิดสวิตช์ปุ๊บเดินพุ่งขึ้นไปเลยแล้วก็ไปเอากุญแจลงมาไขห้องนี้ โอเค โอเคมา ถ้าเราจบภายในชั่วโมงเดียวมันจะดูไม่มีอะไรทำต่อแล้วเราต้องแกล้งตาย <laughs> อยากชอบ กว่าจะผ่านมามันไกลมากนะ โอเค โอเคกดอันที่มันบอกใช่ไหม โอเค โอเคโอเคโอเคมันต้องเต็มช่องกับปล่อยช่อง1 8 2 7 10 ยา เขาทำได้ เขาทำได้ เราไม่ต้องเจอกันอีกนะไอ้ผีเปรต
ฉันน่ะจะไปตามล่าปีศาจตัวต่อไปยังไงล่ะ เกมผีแรกของปีสิ้นสุดลงตรงนี้
ใจร้าว God of Door แม้ว่าตอนแรกเราอาจจะดวงดีเกิน แล้วเจอความยากลำบาก แต่สุดท้ายพลังดอใหญ่ก็ทำให้เราผ่านได้ จบละเฮ้ยขอบคุณ 1,000 ดาวคุณสนิทรนะครับ speedrun ต่อหรือเปล่า เอาเหรอสนใจ challenge speedrun 20 นาที 1,000 ดาวไหมสายวิ่ง เอาเหรออ่ะรอดู speedrun แล้วกันรอ speedrun เอาแบบเร็วสุดเท่าที่ทำได้หนู